ทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนกันบทใหม่ก็คือเรื่องของเลขยกกำลัง อยากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจให้ดี เพราะว่าบทนี้นะถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนต่อของนักเรียนเลย ไม่ว่าจะเรียนชั้นม.ต้นม.ปลายหรือมหาวิทยาลัยเองก็ตามใช้ตลอด ฉะนั้นตั้งใจเรียนให้ดี ครูเริ่มต้นเลยนะ ใครที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเนี่ยก็สามารถฟังในสิ่งที่ครูสอนเนี่ยและสามารถเข้าใจได้เลยในทันที เพราะว่าอะไร ครูจะค่อยๆอธิบายนะอ่าอธิบายทีละจุดทีละประเด็นเนี่ยให้นักเรียนเข้าใจ มาเริ่มต้นที่เลขยกกำลังกันก่อนนะครับ เลขยกกำลังคือพลังแห่งการคูณล่างแยกอ่าเป็นยังไงนะครับนักเรียนลองจินตนาการดูนะ สมมุติว่าครูบอกนักเรียนว่านักเรียนช่วยเขียนสองคูณกันห้าสิบตัว ให้ดูหน่อย สิ่งที่นักเรียนจะทำเนี่ยก็ทำแบบนี้อ่ะครูครับ ผมขอเขียนสองคูณสองนะ แล้วค่อยๆนับไปเรื่อยๆอ่ะคูณไปเรื่อยๆนะนักเรียนนี่คูณคูณคูณ คูณไปเรื่อยขนาดไหนนักเรียน จนกระทั่งครบเท่าไหร่ ครบห้าสิบตัว ใช่ไหม ครบห้าสิบตัว ถามว่าใช้เวลานานไหม คูณแบบนี้ใช้เวลานานไหมใช้เวลานานมากนะครับ ใช้เวลานานมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เมื่อยมือ มือหงิก แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ นักคณิตศาสตร์เขาก็เลยคิดค้นสัญลักษณ์ขึ้นมาตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าเลขยกกำลัง เพื่อที่จะ กำจัดปัญหาตรงนี้ให้มันหมดไป สองใช่ไหมคูณกันห้าสิบตัวเขาเขียนแบบนี้เลยนักเรียน สองคูณกันห้าสิบตัวก็คือเขียนตัวเล็กๆข้างบนแบบนี้เอาไว้เพื่อแทนสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยสองต้องคูณกันห้าสิบตัวนะนี่อันนี้เขาเรียกว่าเลขยกกำลังอ่าเลขยกกำลัง อ่ามันนักเรียนครูอยากให้ดูตัวนี้ห้าสิบตัวนี้นะหน้าที่ของมันก็คือไปสั่งการให้สองมันคูณกันอ่าไปสั่งการให้สองมันคูณกันคูณกันกี่ตัวคูณกันห้าสิบตัว นักเรียนเดี๋ยวครูจะค่อยอธิบายรายละเอียดให้นักเรียนฟังทุกจุดเลยนะอ่ะตามครูมานักเรียน นี่ส่วนประกอบของเลขยกกำลังอ่าส่วนประกอบของเลขยกกำลังนักเรียนอ่านตามครูก่อนนะอ่านว่า a ยกกำลัง n อีกครั้งหนึ่งนะ a ยกกำลัง n มาดูแต่ละตัวอันนี้เราแทนด้วยตัวแปรนะดูตัวแรกก่อน ดูตัว a ตัว a ตรงเนี้ยเราจะมีชื่อเรียกว่า ฐานอ่ามีชื่อเรียกว่าฐานเห็นไหมมันอยู่ข้างล่างเหมือนเป็นฐานรองรับรองรับอะไรรองรับตัว n ตัวนี้ ตัว n เราจะเรียกว่าเลขชี้กำลังอ่าอีกครั้งหนึ่งตัว n เราจะเรียกว่าเลขชี้กำลังซึ่งเจ้า n เนี่ยจะทำหน้าที่สั่งการตัว a ใช่ไหมให้คูณกัน a ตัวอ่าให้คูณกัน a ตัวอ่าเรียบร้อยนะ นี่คือส่วนประกอบนะครับนี่คือส่วนประกอบนะเรามาดูนิยามกัน นิยามเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n นะ a ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a คูณ A คูณ A คูณไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวสุดท้ายนะ นักเรียนจุดจุดจุดตรงนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันยังมี A คูณ A คูณ A แบบนี้ไป แต่เขาไม่เขียน เพราะบางครั้งมันอาจจะยาวมาก เขาก็เลยละเอาไว้ใช่ไหมอ่ะ ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ อ่ะ อันนี้ ละไว้ อ่ะ ละเอาไว้ เพราะว่าบางครั้งถ้าจะไปเขียนคูณหมด ห้าสิบ ตัว ร้อยตัว พันตัวไหวไหม ไม่ไหวนะครับ เขาก็เลยขีดยาวๆนี้เลยว่าคูณกันทั้งหมด n ตัวก็คือเราไปดูตัวนี้ ถ้า n ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหม แสดงว่าคูณกัน หนึ่งร้อย ตัว อ่า ไม่ยากนะ ถ้าเป็น ห้าร้อย หมายความว่าคูณกันไปเรื่อยๆ ห้าร้อย ตัว ใช่ไหม ฉะนั้นเขาจะไม่เขียนยาวทั้งหมด ห้าร้อย ตัว เขาจะเขียนแบบนี้แหละนักเรียนเว้นเอาไว้นะ แล้วก็ค่อยมาระบุกันอีกทีหนึ่งข้างล่างว่ากี่ตัวนะ มันก็มีชื่อเรียกด้วยนะ ตัวนี้นะครับ มันมีชื่อเรียกด้วยนะ เอ่อ a กำลัง n มีชื่อเรียกอยู่หลายแบบเหมือนกัน อ่ะ มาดูตามครูเลย นี่ตรงนี้ a กำลัง n เขียนข้างหน้านะ ชื่อเรียกอันแรกก็คือ a ยกกำลัง n นี่ อันนี้คือชื่อแรกนะ อีกชื่อหนึ่งก็คือ นี่ อันนี้ a กำลัง n อันสุดท้าย กำลัง n ของ a มีอยู่สามชื่อ มีอยู่สามชื่อ อันนี้คือชื่อที่หนึ่ง อันนี้ชื่อที่สอง อันนี้ชื่อที่สาม ถึงแม้ว่าจะเรียกต่างกัน แต่ความหมายก็ยังเหมือนเดิมนะ เปรียบเสมือนกับตัวของเราเองอะ บางครั้งเราก็มีชื่อเล่นใช่ไหม มีชื่อจริง มีชื่อที่พ่อแม่เรียก มีชื่อที่เพื่อนที่โรงเรียนเรียกใช่ไหม เราก็มีหลายชื่อ แต่ว่าตัวตนเราก็ยังคงเป็นคนเดิมอยู่นะ และไอ้เจ้าแต่ละชื่อเนี่ยนะ ใช้ยังไงเจอที่ไหน คือนักเรียนสามารถใช้ได้หมดเลยนะ ไม่มีข้อจำกัดนะ แต่ว่าไอ้ชื่อแรกเนี่ย a ยกกำลัง n เนี่ย เราจะเจอที่ไหนบ้าง เจอในหนังสือ อ่า เจอในหนังสือ หนังสือเรียนชอบเขียนแบบนี้ นะ หนังสือ เจอที่ไหนอีก เจอที่ห้องเรียน อ่ะ ครูก็มักจะใช้สอนแล้วก็พูดคำนี้เหมือนกันเนี่ย เจออยู่สองที่นะ ไม่หนังสือก็ที่ห้องเรียน a กำลัง n อ่ะ อันนี้แบบสั้นๆนะ สั้นกว่าแบบแรก อ่ะ สั้นกว่าแบบแรก เหมือนกัน อันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเจอที่ครูที่เขาสอนนะครับ เนี่ย เจออยู่สองที่นะ อาจเจออยู่ที่เดียวก็คือครูที่สอนบางครั้งหนังสือก็พอมีบ้างนะครับ หนังสือก็พอมีบ้าง อีกแบบหนึ่งก็คือกำลัง n ของ a อันนี้เป็นยังไงอันนี้ เป็นทางการเลยอ่ะ อ่า เป็นทางการ เจอในหนังสือ หนังสือยุคเก่า หนังสือยุคเก่า โอเค พอเข้าใจนะ แต่ครูก็ต้องบอกก่อนว่าอยากจะเรียกแบบไหน ถูกต้อง ถูกต้องหมดเลย แต่ครูก็จะเรียกอยู่สองแบบที่ครูชอบก็คือแบบนี้ นี่ a ยกกำลัง n หรือไม่ก็ a กำลัง n นะ เพราะว่ามันเรียกง่ายดี มันสั้นดี ถัดมานะ เรามาดู แบบฝึกหัดกันนะครับ มาดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดนะครับ เขาบอกว่าจงบอกฐานนะและเลขชี้กำลังของลบห้ายกกำลังสี่พร้อมทั้งเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ อ่าลบห้ากำลังสี่อ่ะเขียนเลยนะ ลบห้าเขียนตรงนี้นะจ๊ะ ลบห้า ยกกำลัง สี่นักเรียนสังเกตปะมันมีวงเล็บเดี๋ยวครูจะอธิบายอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เราเราเราทำแบบ อพอเข้าใจได้ก่อนนะครับแต่ว่าไอ้วงเล็บนี่นะมีความสำคัญด้วยขอแปะไว้ก่อนขอแปะไว้ก่อนอันนี้เอาแบบว่า เนื้อหาที่เรากำลังเรียนอยู่นะ โจทย์บอกว่าอะไรคือฐานอะไรคือเลขชี้กำลังถ้าเราวิเคราะห์ตรงนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันแบ่งออกเป็นสองส่วนนะส่วนแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าฐานอีกส่วนหนึ่งเราจะเรียกว่าเลขชี้กำลังอ่ะเขียนเลยจ้ะฐาน ฐานคืออะไร ฐานก็คือลบ ห้าแบบนี้ ฐานคือลบห้า อีกอันหนึ่งก็คือเลขชี้กำลังนะครับ เลขชี้กำลัง เลขชี้ กำลัง เลขชี้กำลังตอบพร้อมกันนักเรียนไม่ยากเลยอะ เลขชี้กำลังเป็นสี่อ่าและเขาบอกว่าให้เราเขียนอยู่ในรูปของการคูณด้วยอ่ะเขียนอยู่รูปการคูณ ลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสี่เวลาอ่านอ่านแบบนี้นะลบห้าทั้งหมดยกกำลังสี่ มันก็คือลบห้า คูณ ลบห้า คูณ ลบห้า คูณลบห้าคูณกี่ครั้งเนี่ย คูณกี่ครั้งคูณสี่ครั้ง คูณสี่ครั้งคำถามการที่ครูพูดแบบนี้ถูกหรือผิดเออน่าสนใจคูณสี่ครั้งกับคูณสี่ตัวเหมือนกันไหมอ่ะเหมือนกันไหมอ่ะนักเรียนมาดูอันนี้นะ เอ่อ ยกกำลังสี่ใช่ไหมหมายความว่าลบห้าต้องคูณกันสี่ตัวนับนะหนึ่งสองสามสี่ครบสี่ตัวถูกต้องป่ะ ครบสี่ตัวอ่ะเดี๋ยวครูขอเขียนนะ สี่ตัว คูณ สี่ตัว อ่ะเขียนแบบนี้ดีกว่าเขียนสี่ตัวเฉยๆอ่า สี่ทำไมสี่ตัว แบบนี้อ่าครูถามว่าคูณกันกี่ครั้งนักเรียนดูเครื่องหมายคูณนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามถ้าเราพูดถึงการคูณเนี่ยมันต้องคูณเท่าไหร่ คูณสามครั้ง คูณสามครั้งนักเรียนเห็นความแตกต่างไหมสิ่งที่โจทย์มักจะหลอกเรานะครับและสิ่งที่เรามักจะเข้าใจผิดเราจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยห้า ลบห้ายกกำลังสี่เนี่ยมันคูณกันเท่าไหร่มันคูณกันสี่ครั้งซึ่งมันไม่ใช่มันคูณกันแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับระวังรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ถ้าจะเอาให้ถูกเป๊ะๆต้องบอกว่าคูณกันสี่ตัวอ่าคูณกันสี่ตัวนะครับ พอเข้าใจนะ ถัดมาข้อที่สองจงเขียนแปดคูณแปดคูณแปดคูณแปดให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังอ่ะให้อยู่รูปของเลขยกกำลังอ่ะมาเลยข้อนี้ไม่ยากเขาบอกว่าแปดใช่ไหมอ่ะแปดนะ คูณแปด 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 คูณแปดคูณกันกี่ตัวเนี่ย คูณกันห้าตัวใช่ไหมห้าตัวอ่ะนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังเราก็จะเขียนเป็นแปดยกกำลัง ห้าแบบนี้ แปดยกกำลังห้าแบบนี้นะนักเรียนเห็นปะเหมือนที่ครูเคยบอกว่าเฮ้ยไอ้เจ้าเลขห้าตัวนี้นะ มันเป็นตัวสั่งการให้แปดคูณกันห้าตัวเห็นไหมนี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ ตัวที่ห้า เห็นไหมนักเรียนครูจะพยายามอธิบายถึงแหล่งที่มาแหล่งที่ไปของมันเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจได้ดีเข้าใจได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ข้อที่สาม ลบ a คูณลบ a คูณลบ a ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังและระบุว่าฐานเนี่ยมันคืออะไรนะครับนักเรียนสังเกตนะลบ a เนี่ยมันคูณกันกี่ครั้งมันคูณกัน มันคูณกันสามครั้งใช่ไหมพูดแบบนี้ถูกไหมไม่ใช่ต้องพูดว่าคูณกันสามตัวอ่าสามตัวทีเดียวอ่าคูณกันสามตัวนะอ่ะ หนึ่งตัวที่หนึ่งนะถัดมาตัวที่สอง ถัดมาตัวที่สามอ่ะครบสามตัวยัง ครบแล้วคูณกันสามครั้งผิดไหมผิดต้องบอกว่าคูณกันสามตัวเขาบอกว่าให้เขียนอยู่ในรูปของอะไรเลขยกกำลังก็คือเป็นลบ a ยกกำลังอะไรยกกำลังสามนี่ต้องทำแบบนี้นะ ถึงจะถูกนะครับ หลายคนบอกว่าครูครับ ผมว่าแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันนะ ผมไม่เขียนวงเล็บ ถ้าแบบนี้คืออะไร คือผิด เหมือนที่ครูเคยบอกว่า เฮ้ย วงเล็บมันมีความสำคัญ เดี๋ยวครูอธิบายเบื้องต้นกันนะ และจะอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่ง การที่เราเขียนแบบนี้นะ ความหมายของมันก็คือกำลังสามเนี่ย ใช่ไหม มันไปสั่งให้ลบ a เนี่ยนะ คูณกันสามตัว โอเคป่ะ เพราะมันมีวงเล็บหุ้มเอาไว้ เหมือนกับกล่องอะนะ เนี่ย เราต้องการตัวที่อยู่ในกล่องก็คือลบ a แต่ถ้าเป็นแบบนี้ความหมายคืออะไรรู้ป่ะ ความหมายก็คือว่า เฮ้ย สามเป็นตัวสั่งการให้ a แค่ตัวเดียว a แค่ตัวเดียวคูณกันสามครั้ง ลบไม่เกี่ยวนะ ลบไม่เกี่ยวนะ นี่คือความแตกต่าง นี่คือความแตกต่างนะ พอเข้าใจ พอเข้าใจนะ ถัดมาเขาบอกว่าระบุด้วยนะว่าฐานเนี่ยมันคืออะไร อ่า นักเรียน ฐานคืออะไร ฐาน เท่ากับลบ a แบบนี้นะ ฐานคือลบ a ข้อที่สี่จงเขียน หนึ่งหมื่น ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นสิบ อ่านักเรียน หนึ่งหมื่น มา ดูศูนย์ให้ครบนะ กี่ตัวนะ ศูนย์มีอยู่สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เขาต้องการฐานให้มันมีฐานเป็นสิบ หมายความว่าฐานก็คือเอาสิบมาคูณกันใช่ไหม เขาต้องการฐานสิบ เอาสิบมาคูณกัน นักเรียนคำถามที่เกิดขึ้นในใจเราก็คือสิบคูณกันไปกี่ครั้ง อ่า แต่ครูขอเขียนเกินไปก่อนเรื่อยๆนะ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพ สิบคูณกันไปกี่ครั้งดี เราต้องมาตรวจสอบ เราต้องมาหาใช่ไหม วิธีการหาไม่ยาก นักเรียนดูซิว่าไอ้เจ้าหนึ่งหมื่นอ่ะ มันคือสิบคูณกันกี่ครั้งนะ วิธีการตรวจเช็คไม่ยากเลย ดูว่ามันมีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ตัวใช่ป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่าคูณกันแค่นี้พอ นี่ คูณกันแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ สี่ตัวพอนะ ไม่เอาเพิ่มจากนี้นะครับ ตัวที่ไม่เอาก็คือสองตัวข้างหลังนะ อันนี้คือครูพยายามเขียนให้เห็นภาพนะ พยายามเขียนให้มันเห็นภาพ เพราะเขาถามหาฐานที่เป็นสิบใช่ไหม เราก็เขียนฐานรอเอาไว้อยู่ก่อนเลย แล้วก็ไปดูว่ามันคูณกันทั้งหมดกี่ตัวนะครับ คูณกันทั้งหมดกี่ตัว ถ้าเราจะเขียนเราเขียนได้แบบไหน เขียนได้แบบนี้เลยนะครับ ได้เป็นสิบยกกำลังสี่ เพราะมันคูณกันสี่ สี่ตัวฮะ มันคูณกันสี่ตัวนะ ถามว่านอกจากวิธีการนี้แล้วมันมีวิธีการอื่นอีกไหมนะครับมีนะครับมีเอาวิธีการแบบง่ายๆเลยไหมเนี่ยดูตรงนี้เลยนักเรียน ดูตรงนี้เลย ดูว่ามันมีศูนย์กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่เวลาเขียนเขียนสิบยกกำลังสี่แบบนี้ได้เลยไม่ต้องแยกแจกแจง ออกมาก็ได้นะเขียนแบบนี้เลยก็ได้มันเร็วดีแต่เน้นย้ำนิดนึงนะต้องเป็นตัวเลขที่เป็นพวกสิบร้อยพันหมื่นแสนก็คือมีหนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้วตามด้วยศูนย์เราถึงจะสามารถที่จะนับเลขศูนย์ด้วยวิธีการนี้ได้นะแต่ถ้าเป็นเลขอื่นเราก็ต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบใช่ไหมอ่านักเรียนเดี๋ยวครูจะทำให้นักเรียนดูเลยว่าเฮ้ยถ้า แยกตัวประกอบเนี่ยมันจะต้องทำยังไงคือครูอยากให้เรียนเนี่ยทำเป็นในทุกๆวิธีนะเพราะว่าโจทย์ออกมายังไงเราจะทำได้หมดเราจะใช้วิธีการที่เราเรียกว่าหารสั้น เราใช้วิธีการที่เรียกว่าหารสั้น อ่ะหารสั้นทำยังไงเอา หนึ่งหมื่นตั้งใช่ไหม เขาต้องการฐานสิบเราก็เอาสิบไปหาร อ่ะต้องการฐานสิบเอาสิบไปหาร สิบหนึ่งสิบโอเคปะใส่สูตรตามอีก สามตัว ถัดมา สิบอะไร สิบหนึ่งสิบใส่ศูนย์ตามสองตัว ถัดมา เอาลืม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 เติมสิบหนึ่งสิบแบบนี้อ่ะได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะ ตรงเนี้ยนะครับหนึ่งหมื่นเนี่ยมันคืออะไรมันคือสิบคูณสิบคูณสิบแล้วก็คูณ สิบแบบนี้นะมันคือสิบคูณสิบคูณสิบแบบนี้เดี๋ยวขอเขียนได้ไหม หาที่เขียนนิดนึงอาจจะ ต้องเบียดเบียดกันเดี๋ยวขอย้ายแบบนี้ได้ไหมย้ายแบบนี้ขึ้นมา นี่ เพื่อที่เราจะเขียนพอ ฉะนั้นเจ้าหนึ่งหมื่น มันก็คือสิบคูณสิบคูณสิบคูณสิบ มาจากตรงไหนมาจากตรงนี้นะครับ นี่ มาจากตรงนี้แล้วเราก็ทำบรรทัดถัดมาก็คือเขียนเป็นสิบยกกำลังสี่นักเรียนจะเห็นว่าเฮ้ยเราทำวิธีการไหนเนี่ยคำตอบนะ มันจะต้องออกมาเป็นยังไงนักเรียน มันจะต้องออกมาเท่ากันนะคำตอบจะต้องออกมาเท่ากันโอเคนะพอเห็นภาพนะนักเรียน